เฟิงบู่ชาง รู่หยู มันก็เกือบหกเดือนแล้ว เจ้ายังอยากปฏิเสธข้าอยู่หรอ เดิมทีข้าไม่อยากใช้กำลังเพื่ออัดน้องชายเจ้า แต่ในเมื่อเจ้ากล่าวถึงไอ้หนูที่ชื่อเย่หมิง คนที่มีพลังและพรสวรรค์สูงกว่าข้า แต่เห็นได้ชัดว่าไอ้เด็กที่ชื่อเย่หมิงไม่ได้อยู่ที่นี่ ต่อให้เขาอยู่ที่นี่ ข้าก็ตั้งใจอัดเขาต่อหน้าเจ้า แล้ววันนี้ล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เรารอมาแล้วครึ่งปี และไอ้หนูเย่หมิงก็ยังไม่ปรากฏตัว คนขี้ขลาดอย่างเขาไม่กล้าต่อกรกับองค์ชายของเรา หรือเจ้ากำลังโกหก และแค่หาข้ออ้างเพื่อปฏิเสธองค์ชาย
เฟิงหวู่ชาง ถ้าเจ้าได้พบเขา เจ้าจะเสียใจให้กับความโง่เขลาของเจ้า และเจ้าไม่ควรทำร้ายจางเฮง จางเฮงคือน้องชายที่เย่หมิงห่วงใยที่สุด เขาจะไม่ปล่อยเจ้าไป
ฮ่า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  ข้าคือองค์ชายแห่งอาณาจักรมังกรสีเขียว เจ้าคิดว่าข้าจะกลัวคนต่ำต้อยที่ข้าไม่รู้จักหรอ อย่ามาถ่วงเวลา ความอดทนของข้ามีขีดจำกัดนะ ตั้งแต่วันนี้ เจ้าจะเป็นของเล่นของข้า และนั่นเป็นเกียรติสูงสุดสำหรับเจ้า
ฝันไปเถอะ คัมภีร์ปีศาจ ร่างปีศาจอมตะ
พลังมังกรสูงสุด เวนเอ้ย เจ้าไม่ควรขัดขืน เพราะว่าร่างกายของเจ้าเป็นของข้า ไม่ควรบุบสลาย บอส
เย่หมิง
เจ้า ไอเวนเอ้ย โอ้ย มือข้า รนหาที่ตายแล้ว พลังมังกรสูงสุด เพลงกระบี่หยินหยางผ่าอรุณ อะไรกัน พลังมังกรสูงสุดของข้าถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง ก้าวสังหารเทพ ผสานกำลัง หมัดพลังยักษ์สามล้านปอนด์ ได้เวลาส่งเจ้าไปที่ชอบที่ชอบ ถ้าเจ้าสังหารข้า เจ้าจะตาย และคนรอบตัวเจ้าก็จะตาย
เย่หมิง หยุดนะ อย่าฆ่าเขา จางเฮงกับข้าไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นอย่าวู่วาม
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ